ล้านสามร้อยสิบห้าถึงสามร้อยยี่สิบไม่กี่วันต่อมารอนพักอยู่ที่เกาะไฮดราและกลางดึกจักรพรรดินีผลักโรบินเข้าไปในห้องของรอนด้วยรอยยิ้มที่อธิบายไม่ถูก ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าวันต่อมารอนยังพบร่องรอยการแตกหน่อของชีวิตในช่องท้องของโรบินด้วย โรบินยังท้อง ดังนั้นในอีกไม่กี่วันต่อมาเด็กผู้หญิงที่กลับมาทีละคนก็ถูกรอนจัดการทีละคน แม้แต่อาบิสและไอซ่าก็ไม่มีข้อยกเว้นเช่นเดียวกับโจเอลลี่ที่เติบโตในเวลากลางคืนและกลับมาเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆธรรมดาในช่วงวัน ในที่สุดวันนี้โคย่าก็กลับมาพร้อมกับมาเซโนพร้อมด้วยไมโครกระเบียนและแน่นอนพรินเซสแมนเชอรี่ที่ตื่นขึ้นแล้ว องค์หญิงนี่คือกัปตันรอน ไมโครการ์ดและเบียนหนึ่งในนั้นจับมือของแมนเชียและชี้ไปที่หูของรอน กัปตันรอนเป็นคนช่วยชีวิตเธอไว้ มันคือ อัญญประกาศคู่ ขอบคุณกัปตันรอนขอบคุณมาก มันเชลีมองรอนอย่างขอบคุณและยื่นกระโปรงเล็กๆให้รอนและทำความเคารพขอบคุณที่ช่วยคนห้าร้อยคนของฉันไว้ อัญญประกาศคู่ เฮบราเดอร์รอนในที่สุดบัญชีก็ตื่นแล้ว ก่อนที่รอนจะได้พูดเอลซ่ากับออบิซอที่ยืนอยู่ข้างๆก็หัวเราะออกมา แต่มันเชลีสวยมาก อัญญประกาศคู่ ไม่ต้องมีมารยาท รอนโบกมือให้มันเชรีเป็นอย่างแรก จากนั้นก็จ้องไปที่เด็กสาวสองคน ไมโครแคลกับเบียนไม่สวยเหรอ อัญญประกาศคู่ ทันทีที่พวกเขาได้ยินเช่นนี้ไมโครการ์ดและเบียนก็จ้องไปที่เด็กหญิงสองคน อุ๊ย นั่นไม่ใช่ความหมายของคนอื่น ผู้หญิงสองคนโบกมืออย่างรีบร้อน และในขณะที่อธิบายพวกเขาก็เดินไปที่ไมโครการ์ดและเบียนเห็นว่าทั้งสองคนยังคงทำหน้าบึ้ง และอดไม่ได้ที่จะพูดกับแมนเชอรี่ แมนเชอรี่คุณเห็นไหมทั้งสองคนพวกเราจะสรรเสริญท่านและพวกเขาจะโกรธ อัญญประกาศคู่ ฮะ มันเชลียิ้มมุมปากมองไปที่ไมโครการ์ดและเบียนแล้วพูดเบาๆว่าคุณสองคนโกรธอะไรเด็กๆหรือเปล่า ไม่เป็นไร ไมโครการ์ดเกาหัวแล้วยิ้ม ฉันก็ไม่โกรธเหมือนกัน อัญญประกาศคู่ ฉันก็เหมือนกัน เบียนกอดเอวแล้วหัวเราะ เยี่ยมมาก อาบิสและไอซ่าหัวเราะตามไปด้วย มันเชรีมาเล่นกันเถอะ อาบิสยิ้มและพูดว่าฉันเพิ่งซื้ออาหารมากมายกับไอซ่าและมีเรื่องสนุกมากมาย อัญญประกาศคู่ ดีดีไมโครคาเบียนมาด้วย ดวงตาของแมนเชลี่เป็นประกาย อืมอืมเมื่อมองดูแมนเชลี่และสีและไอซ่าสาวน้อยเทอรานอีกสองสามคนทิ้งพวกเขาไว้เบื้องหลังรอนก็ยิ้มเล็กน้อยและไม่สนใจพวกเขา พี่รอน คียาเดินมาที่ด้านหน้าและมองไปที่ลวดด้วยใบหน้าที่มีเลือดฝาด ฉันได้ยินมาว่าแม้แต่ซิสเตอร์โรบินอืมมอผู้คนก็ต้องการเช่นกัน อัญญประกาศคู่ คือวันนี้เป็นตอนกลางคืน รอนมองเธอด้วยรอยยิ้มที่มุมปากของเขา ซึ่งทำให้โคยัตหน้าแดงทันที ซิสเตอร์มาติโน คุณต้องช่วยฉัน ยุ่งอยู่กับการดึงมาซิโนที่กำลังจะออกไป คุณคุณดึงผมลงน้ำทำไม มาซิโนทำอะไรไม่ถูก ยี่ยี่นี่เรียกว่ามีความสุขและยากที่จะแบ่งปัน โคย่าจับมือมาซิโนแล้วพูดว่า ครึ่งเดือนต่อมาสาวๆที่เคยอยู่บนเรือก่อนหน้านี้ก็อยู่กับรอนกันหมด หลังจากติดต่อรอนก็ประสบความสำเร็จในการทำให้พวกเขาสมหวัง สำหรับโมเนและเด็กผู้หญิงอีกสองสามคน พวกเขายังอยู่ในขั้นตอนของความคุ้นเคยและการผสมผสาน และหลายคนยังไม่มีความรู้สึกเป็นเจ้าของอย่างสมบูรณ์ในหัวใจของพวกเขา และยังต้องใช้เวลาในการต่อสู้ แม้แต่คะแนนพิเศษรอนก็ยังไม่ได้เพิ่ม ในตอนนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับรอนสาวๆ มีเพียงสามคนของโมเนตไวโอเลตและรีเบคก้า แมนเชลี่และเบียนเท่านั้นที่ถูกมิโครเข้าลากไปที่ด้านหน้าของรอนและส่งเข้าปากและรอนก็กินมันโดยธรรมชาติ บราเดอร์รอนคุณหมายถึงให้พวกเราทุกคนอยู่บนเกาะไฮดราหรือไม่ โคยักคลอเคลียร์ข้างๆรอนอย่างอ่อนโยนและถาม ใช่คุณจะอยู่ที่นี่ก่อนหรือกลับไปที่บ้านก็ได้ รอนพูดเบาๆว่าการพิจารณาคดีของมารินแฟนโดยังเหลืออีกไม่กี่วันฉันจะช่วยโรบินกับนามิทำบางอย่างให้เสร็จ อัญญประกาศคู่ จุลภาค เมื่อได้ยินเช่นนี้ดวงตาของนามิที่กลับมาอยู่ข้างๆเธอเบิกตากว้างและโรบินที่อยู่ข้างๆก็หยุดดื่มชาและเงยหน้าขึ้นมองรอน คุณกำลังพูดถึงอะไร อาจเป็นเรื่องของการเดินทางข้ามเวลาและอวกาศ นามิจ้องหน้ารอนแล้วถาม คุ้มค่ากับเงินที่เสียไป รอนพยักหน้า ผู้หญิงคนอื่นๆมองหน้ากันพวกเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อน แต่พวกเขามักจะรู้สึกว่าสิ่งนั้นน่าตื่นเต้นเกินไป เหลือเชื่อเกินไป และรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ใส่ใจกับมัน และพวกเขาก็ทำไม่คาดคิดว่าตอนนี้รอนอยากจะทำมันจริงๆ บราเดอร์รอนคุณเดินทางข้ามเวลาและอวกาศได้จริงๆเหรอ คียะถามด้วยแววตาสั่นไหว แน่นอนคุณสามารถ รอนพยักหน้าด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันการเดินทางข้ามเวลาและอวกาศไม่ใช่เรื่องยากเกินไป แน่นอนอย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องใหญ่ในเรื่องเวลาและอวกาศ ยังคงมีอันตรายเล็กน้อยแต่อันตรายเหล่านี้อยู่ในการควบคุมของรอน ยอดเยี่ยมมาก นามีพูดอย่างตื่นเต้น รอนเธอคุณต้องช่วยฉันช่วยฉันพาเบลเมอร์ ใช่รอน โนกิโกะก็ตื่นเต้นเช่นกัน ได้โปรดรอนคุณต้องช่วยเรารักษาเบลเมอร์ อัญญประกาศคู่ วางใจได้ตราบใดที่ฉันทำได้ฉันจะทำแน่นอน รอนยิ้มและพยักหน้า จากนั้นรอนก็มองไปที่โรบินอีกครั้ง เห็นความตื่นเต้นจางๆในดวงตาของโรบินและรอนก็พยักหน้าให้เธอ ข้ามเวลาและอวกาศไปช่วยคนตาย รีเบคก้าพึมพำกับตัวเองและทันใดนั้นเธอก็ลุกขึ้นและมาหารอน กัปตันรอนฉันคิดว่าฉันอยากจะขอความช่วยเหลือจากคุณ แม่ของคุณ รอนพูดห้วนๆวางใจได้ฉันจะช่วยแม่ของคุณก่อนที่แม่จะตาย อัญญประกาศคู่ ขอบคุณขอบคุณจริงๆรีเบคก้าขอบคุณรอนอย่างตื่นเต้นส่วนไวโอเลตที่อยู่ข้างๆก็มองรอนด้วยความยินดีขีดล่างไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการชุบชีวิตคนที่ตนรัก เหมือนคนตายธรรมดาไม่ต้องฟื้นและสาวๆก็เต็มใจให้ญาติเหล่านั้นได้พักผ่อนอย่างสงบมีเพียงโรบินและนามิที่แม่ตายผิดธรรมชาติถูกคนฆ่าหรือฆ่าตั้งแต่อายุยังน้อยเพื่อให้รอนต้องฟื้นคืนชีพหรือได้รับความรอด โดยพื้นฐานแล้วสำหรับตอนนี้มีเพียงสามคนเท่านั้นที่ต้องการกระสุนของรอนโอลอเวียแม่ของโรบินเบลเมอร์แม่ของนามิและโนจิโกะและสกาเลตแม่ของรีเบคก้า คุณคุณจะไปเมื่อไหร่คะนามิถามอย่างประหม่าพาฉันไปด้วยได้ไหม เลขที่รอนส่ายหัวเดิมทีการเดินทางข้ามเวลาและอวกาศเป็นเรื่องยากมากฉันไม่มีปัญหาถ้าไปคนเดียวถ้าคุณพาคนอื่นไปด้วยหนึ่งห้าสามมันจะค่อนข้างอันตรายอัญญประกาศคู่ โอเคลืมไปเลยเห็นได้ชัดว่านามิไม่เต็มใจปล่อยให้รอนแบกรับอันตรายเธอส่ายหัวทันทีหวังว่ารอนจะช่วยเบลเมอร์ได้แต่อย่าปล่อยให้เขาตกอยู่ในอันตราย รอนฮ่องเต้หญิงเดินไปหารอนโอบกอดเขาเบาๆแล้วพูดว่าธุระของมารินแฟนโดอีกไม่กี่วันคุณมีเวลากลับมาไหม มันควรจะสายเกินไปใช่ไหมรอนไม่แน่ใจนักแต่เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าถ้าฉันไม่มีเวลากลับมาคุณไปคนเดียวก็ได้อัญญประกาศคู่ ไม่เป็นไรฮ่องเต้หญิงพยักหน้าจากนั้นยิ้มคุณคิดอย่างไรกับการพิจารณาคดีครั้งนี้ถ้าไม่ทันอยากให้เราทำยังไงอัญญประกาศคู่ นี่รอนคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วยิ้มหยุดกองทัพเรือจากการฆ่าหนวดขาวช่วยหนวดขาวรักษาเอสมีมันทิริกับโคยามาจิโน่อาการบาดเจ็บของหนวดขาวสามารถรักษาได้เมื่อถึงเวลาคุณจะไม่มีหากต้องการยิงโดยตรงเพียงแค่ดูการต่อสู้จากด้านข้างอัญญประกาศคู่ ไม่มีปัญหาจักรพรรดิหญิงและโรบินกับนามิมองหน้ากันพวกเขาทั้งหมดพยักหน้าทั้งสามคนในปัจจุบันเป็นผู้นำในหมู่สาวๆนามิเป็นนักเดินเรือโรบินรู้มากจักรพรรดิหญิงมีความสามารถที่แข็งแกร่งในการจัดการกับสิ่งต่างๆท้ายที่สุดแล้วมันเป็นจักรพรรดิของประเทศเมื่อรอนไม่อยู่ที่นั่นโดยพื้นฐานแล้วทั้งสามคนจะพูดคุยและจัดการทุกสิ่ง ฉันควรจะกลับไปได้ก่อนที่การพิจารณาคดีจะดำเนินต่อไปรอนลุกขึ้นแขวนผีในฝันไว้ที่ข้างเอวแล้วกระซิบว่าไปกันเถอะรอข่าวดีของฉันอัญญประกาศคู่ อืมระวังนามิสั่งถ้าถ้าทำไม่ได้ก็อย่าฝืนอัญญประกาศคู่ มั่นใจได้รอนยิ้มและโบกมือให้สาวๆแล้วร่างของเขาก็ปลิวว่อนไปในอากาศ เดินทางข้ามเวลาและอวกาศทีละคนสาวๆเงยหน้าขึ้นมองรอนจากไกลและคนสุดท้ายในกลุ่มสาวๆอินพึมพำกับตัวเองคุณเคยท่องไปยังเวลาและอวกาศในอดีตหรือเปล่าถ้าเขาเดินทางมากว่าแปดร้อยปีและได้พบกับองค์ผู้สูงสุดใครจะแข็งแกร่งกว่ากันในหมู่พวกเขาอัญญประกาศคู่ มันควรจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่แข็งแกร่งกว่าอีกนะมีพลังมากจนอินยังรู้สึกว่าผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณนั้นแข็งแกร่งกว่าและเป็นไปได้ว่าความประทับใจที่เหลืออยู่ในใจของอินจะน่าตกใจเพียงใด บนท้องฟ้ารอนเหลือบมองไปที่เกาะไฮดราเบื้องล่างเขายังคงมั่นใจมากขึ้นในความปลอดภัยของเด็กผู้หญิงตอนนี้โลกไม่ได้คุกคามพวกเธอแล้วเขารู้สึกโล่งใจมากขึ้นที่จะจากไปและเขาจะไม่อยู่นานเกินไปและเขาจะกลับมาเร็วๆนี้ รอนมองที่แผงข้อมูลของเขาและเห็นทักษะที่เกิดจากการหลอมรวมของทักษะปลุกพลังสองอย่างของเกตฟรุตและผลไม้นิ่ง Time and Space Control ทักษะนี้ได้รับการอวยพรจากเขาถึงระดับสองร้อยล้านดังนั้นเขาจึงมีความมั่นใจอย่างมากกว่าเขาสามารถเดินทางข้ามเวลาและอวกาศได้ มาเริ่มกันเลยดวงตาของรอนเป็นประกายและเขากระซิบเสียงต่ำการควบคุมเวลาและอวกาศอุโมงค์เวลาและอวกาศอัญญประกาศคู่ ทันทีที่รอนชี้ลูกบอลแสงสีดำก็ปรากฏขึ้นที่ปลายนิ้วของเขาจากนั้นลูกบอลแสงสีดำก็หดตัวอย่างรวดเร็วและกลายเป็นจุดสีดำเล็กๆเล็กมากรอนจ้องเขมอมอแต่เห็นอุโมงค์สีดำขนาดเท่าเข็ม เพิ่มพลังงานที่ส่งออกและดูรอนยื่นฝ่ามือออกและส่งพลังจากกลางของเขาไปยังอุโมงค์สีดำ ฟ้าร้องสวรรค์และโลกโดยรอบฟ้าร้องด้วยสายฟ้าและอุโมงค์สีดำก็ใหญ่ขึ้นกลายเป็นหลุมดำขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายสิบเมตรแต่เนื่องจากการขยายตัวของหลุมดำนี้สวรรค์และโลกโดยรอบจึงมีความรู้สึกถูกฉีกเป็นชิ้นๆและแม้แต่สภาพอากาศเหนือเกาะเก้างูก็กลายเป็นเรื่องแปลกศูนย์ ไม่ค่อยเสถียรไม่สิควรจะบอกกว่ากฎและพื้นที่รอบสวรรค์และโลกค่อนข้างจะทนไม่ได้รอนชำเลืองมองไปยังหลุมดำขนาดมหึมาและมองดูรอยแยกในอวกาศที่ปรากฏรอบตัวเขาใกล้ๆรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ว่าอุโมงค์เวลาจะใหญ่ขึ้นไม่ได้แต่หลังจากที่มันใหญ่ขึ้นพื้นที่ของโลกโจรสลัดก็ไม่อาจต้านทานแรงดังกล่าวได้ ถ้ารอนเข้าไปในอุโมงค์ขนาดใหญ่นี้จริงๆการก้าวเข้าไปในอุโมงค์พร้อมกับร่างอันศักดิ์สิทธิ์ที่บรรจุพลังงานจำนวนมากจะทำให้สวรรค์และโลกและอวกาศโดยรอบรับไม่ได้และอาจส่งผลกระทบต่อทั้งโลก ถ้าอย่างนั้นก็กลับสู่สภาพสมบูรณ์กันเถอะรอนโบกมือของเขาและหลุมดำขนาดมหึมาก็กลับไปมีขนาดเท่ากับปลายเข็มก่อนหน้า ปริมาณนี้เป็นสถานะที่ง่ายที่สุดสำหรับโลกโจรสลัดที่จะทนได้และแม้ว่ารอนจะเข้ามามันจะไม่ส่งผลกระทบต่อทั้งโลก เล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆสำหรับฉันร่างเทพที่แท้จริงของรอนยังคงหดตัวกลายเป็นตัวเล็กยิ่งกว่าผงธุลี ในสภาพเล็กๆนี้สิ่งที่รอนเห็นตอนนี้คือโลกที่น่าสะพรึงกลัว สิ่งแรกที่เห็นได้คือเบื้องหน้าของเขามีอุโมงค์สีดำขนาดใหญ่กว่าตัวของรอนหลายร้อยเท่าซึ่งเป็นอุโมงค์กาลอวกาศที่หดเหลือเท่าปลายเข็ม หนึ่งจุดสาม แม้จะเป็นเพียงขนาดเท่าปลายเข็มแต่หลังจากที่รอนหดตัวถึงระดับนั้นในสายตาของเขาอุโมงค์เวลาและอวกาศขนาดเท่าปลายเข็มก็กลายเป็นสัตว์ร้ายในสายตาของเขาเช่นกัน และรอบๆตัวเขามีสิ่งต่างๆมากมายมันสกปรกและยุ่งมากรอนมองไปที่ฝุ่นที่ปกคลุมโลกทั้งใบรอบตัวเขารวมถึงฟองไอน้ำทุกชนิดโมเลกุลของน้ำเล็กๆจำนวนนับไม่ถ้วนและจุลินทรีย์ที่ลอยอยู่ทุกชนิดแบคทีเรียบางชนิดที่ถูกลมพัดพาไปทุกที่และอื่นๆด้วยการโบกมือของเขารอนกวาดเศษซากทั้งหมดออกไปแล้วบินไปที่หลุมดำที่หดตัวและคืบคลาน อุโมงค์เวลารอนมองไปที่อุโมงค์กาลอวกาศและบินเข้าไป ระบบฉันจะเลือกไทม์ไลน์ที่ต้องการข้ามได้อย่างไรขีดล่าง host โปรดว่ายขึ้นจากแม่น้ำแห่งกาลเวลาอันยาวไกลและอย่าลืมใส่ใจกับบรรทัดฐานของกาลอวกาศที่คุณไม่สามารถพบเจอได้ในเวลาและสถานที่ที่แตกต่างกันดังนั้นในอนาคตกาลอวกาศ host ที่คุณไม่สามารถเข้าถึงได้โดยพื้นฐานแล้วและเวลาและพื้นที่ที่ผ่านมาสามารถไปที่ host ได้เมื่อคุณไม่ได้มาที่ไทม์ไลน์โลกนี้เท่านั้นระบบอธิบายว่าแม้ว่ารอนจะรู้สึกลึกลับเล็กน้อยในการฟังแต่เขาก็รู้ว่าเกณฑ์ที่เรียกว่ากาลอวกาศคืออะไร ฉันมองไม่เห็นตัวเองในเวลาและพื้นที่ที่แตกต่างกัน รอนพยักหน้ากวาดสายตามองจากด้านหน้าทันใดนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอุโมงค์สีดำที่อยู่ตรงหน้าเขาหายไปกลับปรากฏเป็นแม่น้ำกว้างใหญ่ที่ไหลผ่านตลอดแนวสายตา นี่คือแม่น้ำสายยาวที่กว้างใหญ่พอๆกับมหาสมุทรแม่น้ำสายยาวแผ่บรรยากาศสีเทาเงินและแม่น้ำทั้งสายไหลอย่างสง่างามและไม่มีจุดสิ้นสุดให้มองเห็นและมองไม่เห็นจุดเริ่มต้น นี่คือศูนย์หนึ่งคือสายน้ำแห่งกาลเวลาอันยาวไกลร่างของรอนกลับสู่ขนาดเดิมยืนอย่างภาคภูมิเหนือแม่น้ำสายยาวและร่างของเทพเจ้าที่แท้จริงมีความรู้สึกแปลกๆภายใต้แรงกระแทกของกระแสน้ำและน้ำในแม่น้ำสายนี้ดูเหมือนจะมีแรงกัดเซาะที่รุนแรงแต่ที่นั่นก็ไม่มีทางที่จะชิงร่างของเทพที่แท้จริงไปได้ นี่คือแม่น้ำแห่งเวลาอันยาวไกลในโลกนี้ไหลผ่านจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของโลกนี้ระบบกล่าวว่า host ของเทพที่แท้จริงของเจ้าสามารถต้านทานการกัดเซาะของแม่น้ำแห่งกาลเวลาอันยาวนานหากคุณลักษณะทั้งหมดต่ำกว่า หนึ่งพัน จุดมันเป็นไปไม่ได้ที่จะต้านทานการกัดเซาะของแม่น้ำและสิ่งมีชีวิตที่อยู่เบื้องล่างของเทพเจ้าระดับนี้ถ้ามันถูกชะล้างโดยแม่น้ำมันจะถูกชะล้างกลายเป็นอนุภาคมูลฐานในพริบตาอัญประกาศคู่ อืมฉันรู้สึกได้รอนพยักหน้าเขารู้สึกถึงความรู้สึกแปลกๆจากแม่น้ำ ท้ายที่สุดแล้วมันคือสายน้ำแห่งกาลเวลาที่ยาวไกลซึ่งชีวิตธรรมดาทั่วไปสามารถต้านทานการกัดเซาะของสิ่งนี้ได้มีเพียงผู้แข็งแกร่งอันดับต้นๆอย่างเขาเท่านั้นที่สามารถเพิกเฉยต่อการกัดเซาะของสายน้ำแห่งกาลเวลา ต้านกระแสไปอนาคตไม่ได้รอนเหลือบมองไปตามแม่น้ำแห่งกาลเวลาในทิศทางนั้นและมองเห็นได้เพียงเงาของแม่น้ำอันยิ่งใหญ่และมองเห็นได้ไม่ชัดเจนนัก เจ้าบ้านบริเวณที่แม่น้ำกลายเป็นเงาเป็นสถานที่ที่คุณไปไม่ได้ระบบบอกว่าสิ่งนี้เรียกว่าไม่ผ่านมันเกี่ยวกับเส้นเวลานั้นมีคุณอยู่ดังนั้นคุณจึงผ่านไปไม่ได้อัญประกาศคู่ เข้าใจแล้วรอนโบกมือให้ตัวเองเข้าใจแล้วก้าวขึ้นต้นน้ำอีกครั้งคำถามก่อนหน้านี้ฉันจะแน่ใจได้อย่างไรว่าฉันจะไปในช่วงเวลาใดฉันจะไปที่โอฮาร่าเมื่อสามสิบปีที่แล้วก่อนอัญประกาศคู่ ฉันสามารถช่วย host ค้นหาไทม์ไลน์ได้มิฉะนั้น host จะหาไทม์ไลน์ได้ด้วยตัวเองเท่านั้นระบบบอกว่าคุณไปต่อเถอะแล้วเราจะเตือนคุณเมื่อคุณไปถึงที่นั่นอัญประกาศคู่ ดีรอนยังคงเดินทางตามหลังเขาอุโมงค์เวลาสีดำที่ดาวเข้าไปได้หายไปและพลังขององค์การควบคุมเวลาและอวกาศทำให้เขาสามารถควบคุมอุโมงค์เวลานี้ได้อย่างแข็งแกร่งซึ่งสามารถปิดได้ทุกเมื่อ ฮะหลังจากเดินไปประมาณครึ่งชั่วโมงรอนก็ถอนหายใจออกมาอย่างตกใจในขณะที่เขามองไปทางต้นน้ำที่ทางแยกของแม่น้ำ เจ้าบ้านมาถึงแล้วที่นี่ระบบเตือนรอนจึงกลับมาหาพระเจ้า เดี๋ยวนะเป็นอย่างนี้มาตั้งนานได้ยังไงรอนชี้ไปที่ทางแยกในแม่น้ำซึ่งอยู่สุดสายตาข้างหน้าและพูดว่านอกจากนี้แม่น้ำแห่งกาลเวลาจะยังคงแยกอยู่หรือไม่เกิดอะไรขึ้นอัญประกาศคู่ เหตุผลที่แม่น้ำแห่งกาลเวลาแยกจากกันนั้นง่ายมากนั่นคือเพื่อเปลี่ยนประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ของโลกนี้จึงเปลี่ยนไปและจะมีแม่น้ำสาขาในแม่น้ำแห่งกาลเวลาอันยาวไกลระบบแจ้งว่า เปลี่ยนประวัติศาสตร์จะมีแควไหมรอนครุ่นคิดไม่ใส่ใจที่จะมองทางแยกสักครู่แล้วถามว่านี่ใช่สถานที่นี้หรือเปล่าไทม์ไลน์เมื่อสามสิบปีที่แล้วอยู่ที่ไหน ใช่ระบบตอบกลับว่าและทางแยกข้างหน้าเมื่อมองใกล้ๆจริงๆแล้วอยู่ไกลมากเจ้าภาพสามารถไปดูได้ในภายหลังเมื่อมีเวลาอัญประกาศคู่ งั้นก็ปล่อยมันไปรอนเหลือบมองไปที่ทางแยกในแม่น้ำแห่งกาลเวลาอีกครั้งจากนั้นมองลงไปที่แม่น้ำที่ไหลเชี่ยวและโบกมือเพื่อเริ่มควบแน่นอุโมงค์แห่งกาลเวลา ไปแล้วอุโมงค์เวลาปรากฏขึ้นรอนเขย่าตัวหนึ่งร้อยห้าสิบสามเข้าไปในอุโมงค์เวลา วันพีซเวิลด์เมื่อสามสิบปีที่แล้วเหนือเกาะไฮดราอุโมงค์เวลาขนาดเท่าปลายเข็มปรากฏขึ้นและร่างของรอนขนาดเท่าฝุ่นก็ปรากฏขึ้น ที่นี่หรือเกาะไฮดราดีรอนกลับคืนสู่ขนาดเดิมมองทิวทัศน์รอบๆอย่างใกล้ชิดยิ้มและพยักหน้า นี่คือโลกของโจรสลัดเมื่อสามสิบปีก่อนระบบแจ้งว่า งั้นไปหาใครก่อนแต่ไปที่เกาะไฮดราก่อนอัญประกาศคู่รอนก้าวออกไปและชายคนนั้นก็หายวับไปในอากาศและลงจอดที่เกาะเก้างู สามสิบปีที่แล้วเกาะไฮดราไม่ต่างจากสามสิบปีต่อมามากนัก รอนเดินไปตามท้องถนนล้อมรอบด้วยพลังงานประหลาดที่ทำให้นักรบหญิงไฮดราธรรมดามองไม่เห็นเขา รอนมาถึงพระราชวังในเวลานี้น้องสาวทั้งสามของจักรพรรดิหญิงยังไม่ประสูติและเขาอยากรู้ว่าใครเป็นผู้ปกครองเกาะตอนนี้ขีดล่างฮะผู้หญิงคนนี้คือจักรพรรดิองค์ก่อนของเกาะไฮดราหรือไม่อัญญประกาศคู่ รอนยืนอยู่ในพระราชวังมองดูหญิงสาวสวยที่นั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วยิ้มเล็กน้อย แม้ว่าผู้หญิงคนนี้จะไม่ได้มีรูปลักษณ์ที่สวยงามเหมือนจักรพรรดิหญิงแต่เธอก็ไม่เลว จักรพรรดินีแห่งเกาะไฮดราในยุคนี้กำลังแก้ไขเอกสารอย่างจริงจังด้วยท่าทางที่ดูสง่างามและถอนหายใจเป็นครั้งคราวพวกโจรสลัดน่ารำคาญเกินไปจริงๆถ้าไม่ใช่เพราะเข็มขัดไร้ลมพวกมันคงฆ่าพวกมันไปแล้วแน่ๆอัญญประกาศคู่ ฝ่าบาทสตรีผมสีเขียวซึ่งนั่งอยู่ที่ศีรษะของจักรพรรดินีจ้องมองกองทัพเรือกำลังตามล่าคนพวกนั้นดังนั้นตอนนี้คงไม่มีเวลามาดูแลพวกเรามากนักใช่ไหมอัญญประกาศคู่ ไม่ก่อนหน้านี้มีกลุ่มโจรสลัดฆ่าไปจนถึงเข็มขัดไร้ลมฆ่าราชาทะเลหลายตัวและเกือบจะฆ่าเกาะเก้างูจักรพรรดินีส่ายศีรษะดูไม่พอใจเล็กน้อยสถานการณ์ในโลกใหม่ไม่ดีกองกำลังของกองทัพเรือเทียบไม่ได้กับโจรสลัดโทษโรเจอร์ไอ้บ้าอัญญประกาศคู่ โรเจอร์คนนั้นผู้หญิงข้างล่างก็ดูแย่เล็กน้อยเช่นกันผู้ชายคนนั้นสร้างเรื่องวุ่นวายได้จริงๆถ้าไม่ใช่เพราะเขาโจรสลัดคงมีมากมายขนาดนี้อัญญประกาศคู่ แต่โชคดีที่มีคนตามล่าเขาจักรพรรดินียิ้มและตรัสว่าไม่มีชายหนุ่มในกองทัพเรือไล่ตามเขาหรือแม้ว่าเขาจะวิ่งไปที่โลกใหม่เขาก็จะไม่ปล่อยเขาไปยี่เมื่อโรเจอร์ถูกจับได้โลกจะกลับสู่ความสงบสุขอย่างแน่นอนและโจรสลัดที่ออกอาละวาดเหล่านั้นจะถูกกำจัดอย่างแน่นอนอัญญประกาศคู่ อืมหญิงผมสีเขียวพยักหน้าดูดีขึ้นเล็กน้อยแล้วพูดว่าฝ่าบาทถ้าอย่างนั้นข้าจะออกไปก่อนและการฝึกนักรบผู้พิทักษ์ด้านล่างก็ยังต้องการให้ข้าคอยจับตาดูอยู่ คุณกำลังมีปัญหาไม่มีปัญหานี่คือสิ่งที่ฉันควรทำฝ่าบาท หญิงผมสีเขียวก้าวถอยหลังแต่จักรพรรดินีแห่งเกาะไฮดราเม้มปากและเงยศีรษะขึ้นจากเอกสาร เมื่อมองไปที่การแสดงออกของจักรพรรดินีรอนคิดอย่างรอบคอบและตัดสินใจขอแผนที่โลกปัจจุบันกับเธอเขารู้เพียงว่าสถานที่ที่โรบินเกิดคือโอฮาร่าแต่เขาไม่รู้ว่าโอฮาร่าอยู่ที่ไหนในทะเลตะวันตก ในฐานะอาณาจักรที่ทรงพลังเกาะไฮดราควรมีแผนที่โลก แรงร่างของรอนปรากฏต่อหน้าจักรพรรดินีทันใดนั้นก็เผยร่างของเขา ใครเมื่อจักรพรรดินีเห็นรอนปรากฏตัวอย่างกระทันหันเธอก็ตกใจและตะโกนว่าผู้ชายเป็นไปได้ไงคุณคุณมาที่นี่ได้อย่างไรมาคนมาคนอัญญประกาศคู่ ก่อนที่รอนจะพูดจบจักรพรรดินีก็ดังขึ้นและนอกประตูหญิงผมสีเขียวที่เพิ่งถอนตัวออกไปไม่ไกลได้ยินเสียงของจักรพรรดินีและเข้ามาทันทีพร้อมผู้คุ้มกันหลายสิบคน คุณคืออะไรด้วยเสียงคำรามได้ยินเสียงอาวุธเป็นระลอกและนักรบหญิงกลุ่มหนึ่งล้อมรอนและเล็งดาบและธนูยาวมาที่เขา พวกคุณปฏิบัติต่อแขกของคุณแบบนี้มอรอนพูดอย่างใจเย็นเอาอาวุธของคุณมาให้ฉันไม่งั้นฉันไม่ต้อนรับอัญญประกาศคู่ สารเลวผู้หญิงผมเขียวมองรอนอย่างเย็นชาเป็นผู้ชายพูดว่าคุณอยากทำอะไรกับสมเด็จพระจักรพรรดินีคุณมาจากโจรสลัดคนไหนเป็นการลอบปลงพระชนม์พระองค์ใช่หรือไม่อัญญประกาศคู่ พูดว่าอะไรนะรอนมองเธอเขาจะมาลอบสังหารราชินีแห่งเกาะไฮดราหรือไม่จะพูดได้อย่างไรว่าสามสิบปีต่อมาเขาก็เป็นเจ้าชายแห่งเกาะไฮดราและจักรพรรดิหญิงก็คือภรรยาของเขา พูดสิคุณเป็นอะไรหรือเปล่าจักรพรรดินีรู้สึกโล่งใจที่เห็นรอนถูกห้อมล้อมจากนั้นมองไปที่ใบหน้าหล่อเหลาของรอนในใจของเธอมีแววแปลกๆแต่เธอก็ควบคุมมันได้เป็นอย่างดีและถามเจนเซอร์คุณมาที่พระราชวังได้อย่างไรคุณต้องการที่จะฆ่าฉันอัญญประกาศคู่ พวกเจ้าคิดมากเกินไปแล้วลืมไปอย่าพูดถึงเรื่องนี้รอนโบกมือครอบงำอัญญประกาศคู่ ลือลั่นภายใต้การควบคุมของรอนทุกคนในวังยกเว้นจักรพรรดินีต่างสลบสลายจากอำนาจเหนือหลอดของเขา นี่คือ Overlord Domineering จักรพรรดินีมองรอนด้วยความตกตะลึงนี่เป็นสีที่ครอบงำมีเพียงราชาองค์เดียวท่ามกลางผู้คนนับล้านเท่านั้นที่จะปรากฏ โป๊ะโป๊ะโป๊ะเสียงชุดหนึ่งตกลงไปที่พื้นและนักรบที่ปกป้องรวมถึงผู้หญิงผมเขียวทุกคนเป็นลมหมดสติไปกับพื้น ฉันมาที่นี่เพื่อขอแผนที่โลกจากคุณถ้าไม่ใช่ให้แผนที่ทะเลตะวันตกกับฉันหรือบอกฉันเองว่าเกาะโอฮาราซึ่งเป็นเกาะที่นักโบราณคดีแห่งทะเลตะวันตกอยู่ที่ไหนรวมตัวกันรอนมองไปที่ราชินีผู้งดงามแล้วพูดว่า คุณคุณมาที่นี่เพื่อขอเส้นทางจักรพรรดินีรู้สึกประหลาดใจ ใช่หรือคุณคิดยังไงรอนยักไหล่คุณชื่ออะไรดวงตาของจักรพรรดินีสั่นไหว ฉันชื่อรอนรอนมองไปที่เธอและพูดอย่างใจเย็นฉันมีความสัมพันธ์กับเกาะไฮดราแต่ไม่ใช่ตอนนี้แต่ในอนาคตอัญญประกาศคู่ คุณหมายถึงอะไรจักรพรรดินีขมวดคิ้วแต่แทนที่จะคิดเรื่องนี้เธอกลับพูดว่าฉันชื่อลิลิธคุณแค่ต้องการแผนที่จริงๆเหรออัญญประกาศคู่ ยังไงคุณจะให้อะไรฉันอีกรอนมองหน้ากันด้วยรอยยิ้มที่มุมปาก ระดับการมองเห็นและการได้ยินของเขาครอบงำสูงมากและความแข็งแกร่งของจักรพรรดินีองค์นี้ก็ไม่สูงนักและเขาสามารถตรวจจับสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของอีกฝ่ายได้อย่างเต็มที่ ผู้ชายคนนี้แค่มาถามทางอย่างไรก็ตามผู้ชายคนนี้หล่อมากและเขาไม่รู้เรื่องฉันเลยให้ตายเถอะฉันขี้เหร่ขนาดนี้เลยเหรอไฟ นี่คือความคิดของจักรพรรดินีซึ่งทำให้รอนหัวเราะเล็กน้อยขีดล่างเมื่อมองไปที่ใบหน้าที่จริงจังของจักรพรรดินีแห่งเกาะไฮดราหากไม่ใช่เพราะรอนได้เห็นและได้ยินว่าระดับของสีที่ครอบงำนั้นสูงเกินไปและเขาเกือบจะมีความสามารถในการอ่านใจเขาทำไม่ได้จริงๆเห็นว่าสิ่งที่นางคิดอยู่ในใจคือเนื้อหาเหล่านี้จริงๆความแข็งแกร่งของคุณแข็งแกร่งมากลิลิธมองรอนอย่างเคร่งขรึมแต่นี่คือเกาะไฮดราถ้าการให้ของกับนายมันง่ายขนาดนั้น ฉันรู้ว่าคุณคิดอะไรรอนโบกมือแล้วพูดว่าก็อย่างที่คุณบอกมีโจรสลัดก่อกวนเกาะไฮดรานอกเกาะไฮดราและฉันจะช่วยคุณแก้ปัญหากลุ่มโจรสลัดนี้แล้วยังไงล่ะสภาพนี้น่าแลกใช่ไหมครับ จริงๆดวงตาของลิลิธเป็นประกายเธออดไม่ได้ที่จะยืนขึ้นและมองรอนด้วยดวงตาที่ลุกโชน แน่นอนว่าเป็นความจริงรอนพยักหน้าเดี๋ยวก่อนฉันจะไปเอาแผนที่มาให้นายเดี๋ยวนี้ลิลิธหันหน้าหนีและเดินไปที่ห้องโถงด้านข้างและหลังจากนั้นไม่นานเธอก็หยิบแผนที่และเดินไปหารอนและพูดว่านี่คือแผนที่ของทะเลตะวันตกและเราไม่มีแผนที่ของโลกหรือบางส่วนเป็นแผนที่ไม่สมบูรณ์อัญญประกาศคู่ แผนที่ทะเลตะวันตกก็พอรอนเอื้อมมือหยิบแผนที่ด้วยรอยยิ้มบนริมฝีปากมองไปที่จักรพรรดินีผู้งดงามตรงหน้าเขาและพูดว่าขอบคุณสำหรับแผนที่ของสมเด็จพระจักรพรรดินีฉันไปแล้วอัญญประกาศคู่ ด้วยพู่กันร่างของรอนก็แอวเข้ามาและหายไปในพระราชวัง รอนหนึ่งร้อยห้าสิบสามลิลิธมองดูรอนจากไปขบริมฝีปากของเธอแล้ววิ่งออกจากพระราชวังมองไปรอบๆแต่ไม่เห็นร่างของรอน ผู้ชายคนนี้มันหายไปแล้วเหรอลิลิธกัดริมฝีปากของเธอเบาๆใจของเธอคิดถึงใบหน้าที่หล่อเหลาและท่าทางของรอนและในใจของเธอก็มีคลื่นแปลกๆและใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีดอกกุหลาบเมื่อเธอคิดถึงเรื่องนี้ บนท้องฟ้ารอนถือแผนที่ไว้ในมือและสายตาของเขามองไปยังเกาะไฮดราด้านล่างอย่างแปลกประหลาด ลิลิธผู้นี้ดูเหมือนจะตกหลุมรักฉันตั้งแต่แรกเห็นรอนแตะคางของเขาคิดอย่างหลงตัวเองตอนนี้ฉันมีเสน่ห์มากไหมแน่นอนอนิจจาเสน่ห์มากเกินไปก็น่ารำคาญเช่นกันอัญญประกาศเดียว ไม่นะทันใดนั้นรอนจำได้ว่าในเนื้อเรื่องเดิมจักรพรรดินีรุ่นก่อนของเกาะไฮดราเสียชีวิตด้วยอาการเจ็บป่วย ไม่มันไม่ผู้หญิงคนนี้ถ้าฉันไม่สนใจเธอฉันจะตายเพราะความรักหรือเปล่ารอนกระตุกมุมปากเขารู้สึกว่าจักรพรรดิแห่งเกาะเก้างูแปลกจริงๆสามสิบปีต่อมามีจักรพรรดิหญิงและในเวลานี้มีลิลิธจักรพรรดินีที่ตกหลุมรักเขาตั้งแต่แรกพบสายตาทำให้เขามองไปที่จักรพรรดิแห่งเกาะงูทั้งเก้าและเขาก็แปลกมาก แน่นอนว่าจักรพรรดิทั้งสองนี้ชื่นชอบในตัวรอนมากผิดปกติและรอนก็ภูมิใจในใจมากเช่นกันสงบและเยือกเย็น รอนเปิดแผนที่ดูจากนั้นก็เก็บมันไว้และมองเข้าไปในระยะไกล เหนือทะเลในระยะไกลมีเรือโจรสลัดขนาดใหญ่สามลำจอดอยู่บนผิวน้ำเรือโจรสลัดสามลำนี้ไม่เล็กเป็นของเรือขนาดใหญ่และจำนวนโจรสลัดบนเรือก็ค่อนข้างมากต้องมีเป็นร้อยของพวกเขา อย่างที่ลิลิธเคยพูดไว้กลุ่มโจรสลัดที่ต้องการต่อสู้กับกลุ่มที่เก้าควรเป็นพวกเขาล้อมแต่ไม่โจมตีหรือเป็นเพราะดาวเนปจูนอัญญประกาศคู่ รอนก้าวออกมาและมาถึงจุดสูงสุดของกลุ่มแน่นอนในมหาสมุทรระหว่างกลุ่มโจรสลัดกับเกาะไฮดรามีราชาแห่งท้องทะเลขนาดใหญ่หลายตัวกำลังพักผ่อนอยู่ในสันดอนหินโสโครกกีดขวางทางไปยังทะเลแห่งนี้ รอนเดินช้าๆลงมาบนท้องฟ้าและโจรสลัดด้านล่างก็พบร่องรอยของเขา บนเรือธงโจรสลัดตรงกลางโจรสลัดตาเดียวกำลังมองไปที่ราชาแห่งท้องทะเลในระยะไกลและพูดด้วยเสียงต่ำว่าเราต้องเปลี่ยนทางราชาแห่งท้องทะเลเหล่านี้ทรงพลังมากแข็งแกร่งกว่าที่เราเคยเจอมาก่อนอัญญประกาศคู่ ใช่กัปตันพูดถูกในบริเวณใกล้เคียงมีชายรูปร่างผอมสูงเล่นปืนในมือแต่สีหน้าของเขาดูเคร่งขรึมมากก่อนจะเป็นราชาแห่งท้องทะเลเราใช้ความพยายามอย่างมากในการฆ่ากระสุนของเราถูกใช้หมดแล้วมันยากที่จะซ่อมแซมเตรียมบุกเกาะเก้างูในวันนี้แต่เจอราชาทะเลมากมายสู้แบบตัวต่อตัวไม่ได้อัญญประกาศคู่ นกกาเหว่ากอล่ามคำรามบุคคลที่สามถัดจากกัปตันตาเดียวคือโจรสลัดตัวอ้วนท้วมถือขวดไวน์ไว้ในมือหลังจากดื่มแล้วเขาก็พ่นไวน์ออกมาเฮือกใหญ่แล้วพูดว่าเจ้านายในเมื่อมันยากทำไมเราจะไม่ล้มเลิกปฏิบัติการนี้หรือจะเป็นอย่างไรถ้าผู้หญิงบ้าๆบอๆแห่งเกาะไฮดราออกเรือมาโจมตีเราด้วยราชาแห่งท้องทะเลอัญญประกาศคู่ เป็นไปไม่ได้กัปตันโจรสลัดตาเดียวส่ายหัวพวกเขาไม่มีทางควบคุมเนปจูนได้แต่เรือของพวกเขามีหอคอยกลางทะเลที่สามารถหลีกเลี่ยงการไล่ตามของราชาแห่งท้องทะเลได้แต่อนิจจาเราไม่ได้ส่งต่อคำสั่งของฉันและเปลี่ยนเส้นทางอัญญประกาศคู่ เชื่อฟังคำสั่งกัปตันขณะที่พวกเขากำลังจะหันหัวเรือและหาทิศทางใหม่เพื่อโจมตีเกาะไฮดราเสียงที่ชัดเจนก็ดังขึ้นบนท้องฟ้าคุณไม่ต้องรบกวนมากนักอัญญประกาศคู่ ใครใครโจรสลัดทั้งหมดเงยหน้าขึ้นมองตามเสียงและพบร่องรอยของรอนทันที ผู้ชายคนนี้คือใครคุณบินได้ไหมพลังของผลปีศาจงั้นเหรออัญญประกาศคู่ มันควรจะเป็นแต่ฉันไม่เห็นรูปร่างหน้าตาของผู้ชายคนนี้แอร์ละมันก็ไม่ควรเป็นโจรสลัดชื่อดังพวกนั้นและไม่ใช่กองทัพเรือที่ทรงพลัง เด็กชายคุณเป็นอะไรโจรสลัดตาเดียวขมวดคิ้วที่รอนเขายังเป็นผู้มีความสามารถด้านผลปีศาจและไม่ถือว่ารอนเป็นผู้ทรงพลังท้ายที่สุดแล้วโจรสลัดบนไทม์ไลน์นี้ไม่ใช่สามสิบปีต่อมาชื่อของรอนในโลกนี้ไม่ใหญ่โตนักไม่เลยมันไม่มีชื่อเสียงเลย สิ่งที่ฉันคุณไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องเหล่านี้รอนส่ายหัวของเขาอย่างเฉยเมยเขาจะไม่พูดเรื่องไร้สาระกับพวกนี้เป็นแค่โจรสลัดตัวเล็กๆธรรมดาธรรมดาแอร์ละมันจะจบลงถ้าเขาแก้ไขมันด้วยมือและพูดมากไปก็เสียเวลาเปล่า ไอเด็กเวรความเย่อหยิ่งความเย่อหยิ่ง หัวหน้าเราจะฆ่ามันให้ตายเลยไหมเมื่อฟังคำพูดของรอนและเสียงตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยวของคนของเขาโจรสลัดตาเดียวก็โกรธในใจเช่นกันและเขาพร้อมที่จะจัดการกับรอนเพียงเพื่อที่จะเห็นชายหนุ่มในชุดขาวเอื้อมมือไปตบมันลง ดังก้องเงาฝ่ามือขนาดใหญ่ฟาดลงมาและเรือโจรสลัดขนาดใหญ่สามลำก็ระเบิดออกกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยและลอยอยู่บนผิวทะเลและสำหรับโจรสลัดบนเรือรวมถึงกัปตันตาเดียวที่มีความสามารถจากผลไม้ปีศาจพวกเขาทั้งหมดถูกฝ่ามือของรอนตบลงในซอสเนื้อและจมลงสู่มหาสมุทรถูกปลาในทะเลกลืนหายไป หลังจากตบหน้ากลุ่มโจรสลัดที่เขายังไม่รู้ชื่อรอนก็หันไปราวกับว่าเขาเพิ่งทำเรื่องเล็กน้อยไป อันที่จริงสำหรับเขาแล้วการทำลายกลุ่มโจรสลัดน้อยที่ไม่รู้จักอย่างไม่เป็นทางการเป็นเรื่องเล็กน้อยขีดล่างในทะเลตะวันตกโอฮาร่าเกาะแห่งโบราณคดีใต้ต้นไม้ใหญ่แห่งสัพพัญญูหญิงสาวผมสีเงินกำลังถือหนังสือและนั่งอยู่หน้าบ้านใต้ต้นไม้มองดูอย่างจริงจัง ร้อยปีที่หายไปนั้นลึกลับจริงๆและถ้าฉันมีโอกาสฉันจะต้องค้นหาความลับขององค์การหายไปของร้อยปีที่หายไปให้ได้หญิงสาวมองดูบันทึกในหนังสือและดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสนใจในการสำรวจสิ่งที่ไม่รู้จัก ออเวียทำไมคุณยังอยู่ที่นี่เด็กสาวผมสีฟ้าที่รีบผ่านมาเห็นหญิงสาวผมสีเงินกำลังอ่านหนังสืออยู่ก็รีบพูดว่าฉันได้ยินมาว่าผู้อาวุโสจะจัดตั้งทีมเพื่อไปที่อนุสรณ์สถานในทะเลเหนือคุณอย่าไปลงชื่อขึ้นอัญญประกาศคู่ ซากทะเลเหนือโอเอลเวียเด็กสาวผมสีเงินเงยหน้าขึ้นและดวงตากลมโตที่สวยงามของเธอก็เปล่งประกายเล็กน้อยของที่ระลึกคืออะไร ฉันได้ยินมาว่ามันเป็นซากของห้องทดลองโบราณและอาจจะมีประวัติศาสตร์โบราณอยู่ในห้องทดลองนั้นด้วยหญิงสาวผมสีน้ำตาลยิ้มและพูดว่าฉันจะสมัครไปด้วยกันคุณจะไปไหม ไปคุณรอฉันฉันจะทำความสะอาดโอเอลเวียลุกขึ้นทันทีทำความสะอาดชั่วครู่และออกจากบ้านไปพร้อมกับหญิงสาว นี่คือทะเลตะวันตกใช่ไหมรอนเดินไปตามเส้นทางอันยิ่งใหญ่จากแถบไร้ลมซึ่งเป็นที่ตั้งของเกาะไฮดราไปจนถึงภูเขากลับหัวผ่านภูเขากลับหัวตรงไปยังที่ตั้งของทะเลตะวันตกตลอดทางขึ้นเขาได้เห็นการเดินทางที่ยิ่งใหญ่นี้เมื่อสามสิบปีที่แล้วเมื่อเทียบกับสามสิบปีต่อมาอาจแย่กว่านั้นเหนือมหาสมุทรในยุคนี้โจรสลัดยังน้อยกว่าสามสิบปีต่อมาแต่ยุคแห่งการค้นพบได้เริ่มขึ้นนานแล้วแต่ไม่มีความเจริญรุ่งเรืองเช่นนั้นในชื่อ Age of Sea ที่เกิดขึ้นเมื่อโรเจอร์เสียชีวิตในอีกยี่สิบปีต่อมา กองทัพเรือในยุคนี้ยังมีกำลังน้อยกว่าในยุคต่อมาอย่างมากและในบางครั้งเขาสามารถเห็นกองทหารโจรสลัดต่อสู้กับกองทัพเรืออย่างเมามันและยังเห็นกองทหารโจรสลัดทางทะเลบางส่วนที่โจมตีเกาะเผาและปล้นสะดมแต่พระองค์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ ตลอดทางด้วยความเร็วของเขาจากเกาะไฮดราไปยังทะเลตะวันตกใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงหยุดและเดิน นี่เป็นครั้งแรกของเขาในทะเลจีนตะวันตกและเขาพบว่ายังมีความแตกต่างอยู่บ้างระหว่างทะเลนี้กับทะเลตะวันออกความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดคือประเพณีที่เห็นอกเห็นใจและโจรสลัดที่นี่บ้าคลั่งยิ่งกว่าโจรสลัดในตะวันออกทะเล ฆ่าให้หมดทุกคนตามกัปตันไปตราบใดที่คุณฝ่าด่านที่วุ่นวายออกไปได้ผู้หญิงวายและทรัพย์สมบัติบนเกาะนี้ล้วนเป็นของเรา กลุ่มโจรสลัดกำลังโจมตีเกาะเล็กๆอย่างเมามันและชาวบ้านบนเกาะซึ่งเป็นกองทหารรักษาการที่เกิดขึ้นเองก็ไม่ง่ายที่จะเสี่ยงต่อโจรสลัดที่อาฆาตเหล่านี้ มันดุร้ายจริงๆเพิ่งมาที่ทะเลตะวันตกเพื่อเห็นภาพเช่นนี้ผู้คนของที่นี่อาศัยอยู่ในน้ำและไฟจริงๆรอนส่ายหัวอย่างไม่แยแสช่วยด้วยช่วยด้วยทหารยามที่เป็นที่นิยมกระจัดกระจายโจรสลัดบุกเข้ามาในหมู่บ้านด้วยอาวุธคนธรรมดาไม่ได้เป็นศัตรูกับโจรสลัดเลยพวกเขาถูกฆ่าตายทีละคนผู้หญิงร้องไห้และวิ่งหนีเอาชีวิตรอดและผู้ชายของหมู่บ้านต่อสู้กับโจรสลัดด้วยคราดเล็บและเคียวแต่น่าเสียดายที่พวกเขาถูกฆ่าโดยไฮยี่ ในขณะนี้วิญญาณที่มีอำนาจครอบงำตกลงมาจากท้องฟ้าจากนั้นโจรทั้งหมดก็ล้มลงกับพื้นด้วยความงุนงง ชาวบ้านที่กำลังหนีเอาชีวิตรอดตกตะลึงมองดูโจรสลัดที่ล้มลงกับพื้นทีละคนด้วยความสูญเสียค่อนข้างอธิบายไม่ได้ ผู้หญิงและเด็กที่หนีเอาชีวิตรอดก็ตะลึงเล็กน้อยเช่นกันแต่แล้วพวกเขาก็หัวเราะทั้งน้ำตาพระเจ้าห้ามคนพวกนี้ตายแล้วเหรออัญญประกาศคู่ โอ้พระเจ้าเร็วเข้ารีบไปเอาเชือกมามัดมันซะหัวหน้าหัวหน้าหมู่บ้านกำลังจะหาที่ขังพวกมัน รอนมองดูหมู่บ้านเล็กๆด้านล่างที่รอดพ้นจากภัยพิบัติอย่างเฉยเมยหันหลังกลับและจากไป เขาจะไม่ปรากฏตัวคนที่มีอำนาจเหนือกว่าสามารถทำให้พวกเขาทั้งหมดตกตะลึงและถ้าพวกเขาถูกฆ่าโดยโจรสลัดที่ตื่นอยู่เหล่านี้เขาก็ไม่สนใจ สำหรับรอนก็แค่เรื่องของความสะดวกแล้วเขาก็จะไปหาโอฮารา หลังจากนั้นอีกสิบนาทีในที่สุดเขาก็มาถึงโอฮาร่าเกาะแห่งโบราณคดีต้นไม้ใหญ่แห่งสัพพัญญูซึ่งทำให้เขายิ้มต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ใช่แล้วนี่คือโอฮาร่าจริงๆดังนั้นขั้นตอนต่อไปคือการค้นหาโอลอเวียหาออเวียแม่ของโรบินก่อนแล้วค่อยตามมาหาเบลเมอร์แล้วก็สกาเลตอืมและสุดท้ายกูน่าไม่ตอนนี้กูน่ายังไม่เกิดใช่ไหมคุณต้องกลับเข้าสู่แม่น้ำแห่งเวลาอีกครั้งและกลับไปยังห้วงเวลาและห้วงอวกาศอัญญประกาศคู่ จุลภาคในตอนนั้นเองเรือลำใหญ่ที่บรรทุกทีมนักโบราณคดีกำลังเตรียมออกจากท่าเรือของโอฮาราและรอนเหลือบไปเห็นและเห็นร่างที่คุ้นเคยจากเรือทันที บังเอิญไม่ใช่โอลอเวียคนนี้ทันเวลาพอดีไม่งั้นอาจพลาดอัญญประกาศคู่ ร่างของรอนแอร์วกเข้ามาและเขาก็มาถึงเรือลำใหญ่ซ่อนร่างของเขาไว้และมาถึงด้านข้างของออเวียที่กำลังพูดคุยและสนทนากับหญิงสาวผมสีน้ำตาล เมื่อเราไปถึงทะเลเหนือและหาทางเข้าไปในซากปรักหักพังนั้นเราหรือออเวียหญิงสาวผมสีน้ำตาลกำลังพูดเมื่อจู่ๆเธอพบว่าผู้คนรอบตัวเธอหายไปเธออุทานทันทีและเรือทั้งลำก็ตกอยู่ในความโกลาหล คุณคืออะไรรอนดึงโอลอเวียและบินขึ้นไปในอากาศหลายพันเมตรโอลอเวียตกตะลึงและรีบกอดร่างของรอนท้ายที่สุดมันก็อยู่สูงในอากาศโอลอเวียเป็นเพียงมนุษย์ผู้หญิงธรรมดาจู่ๆก็ขึ้นมาบนฟ้าทำไมเธอไม่อยากกลัวเลยเธอจ้องหน้ารอนด้วยใบหน้าอัปลักษณ์แล้วถามว่าคุณเป็นอะไรทำไมจู่ๆคุณถึงพาฉันไป ฉัน ฉันมาจากอนาคต อัญประกาศคู่ รอนยิ้มเบาๆและมองไปที่โอลาเวียผู้หญิงคนนี้คู่ควรกับแม่ของโรบินจริงๆตอนนี้เธอไม่ได้ตั้งท้องโรบินเขามาเร็วมากในไทม์ไลน์ควรจะกล่าวว่าณเวลานี้โอลาเวียยังไม่ได้พบพ่อที่ไม่รู้จักของโรบินถ้ารอนจำไม่ผิดน่าจะเป็นการออกไปเที่ยวครั้งนี้มีโรบินคนต่อมาแต่ตอนนี้รอนโดนตัดขาด จากอนาคตคุณกำลังล้อเล่นโอเอลเวียดูไม่เชื่อขีดล่าง